การประนีประนอมดังกล่าวเอานโยบายของลุงตู่มาผสมกับรัฐบาลของเศรษฐาหนึ่งนี้ด้วยนี้เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของการประนีประนอมหรือแท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องของการจำยอม
ครับพี่ ครับพี่ ครับ นี่คือเรื่องของการประนีประนอมครับแต่บนพื้นฐานว่าเป็นการประนีประนอมที่ลุงโทนี่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ต่อรองใดๆนะครับเพราะปกติลุงโทนี่พี่หมูก็ทราบแกชอบต่อรองนะครับแต่รอบนี้เนี่ยไม่ต้องต่อรองนะครับขณะเดียวกันเนี่ยพี่หมูก็ทราบดีอีกว่าปีกอนุรักษ์นิยมสายเข้มข้นเนี่ยมันก็ไม่ได้รับการยอมรับจากโลกสมัยใหม่
อืม อืม
ปรากฏการณ์ของพรรคก้าวไกลซึ่งมาเป็นที่หนึ่งนะครับอันนี้ต้องถือว่าพรรคก้าวไกลเป็นศัตรูร่วมกันนะครับระหว่างปีกอนุรักษ์นิยมเข้มข้นแบบบิ๊กตู่กับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ปีกเสรีนิยมนะครับต้องเรียกได้ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอนุรักษ์นิยมสายกลางดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการประนีประนอมตรงนี้นะครับก็เนื่องจากศัตรูหรือภัยคุกคามเนี่ยก็คือศัตรูคนเดียวกันก็คือพรรคก้าวไกลครับ
อืม อาจารย์ธนพรนี่ถึงขั้นนิยามเลยเหรอว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คืออนุรักษ์นิยมสายกลาง
ใช่พี่ก็พี่ดูได้นะครับ ในการกระทำนะครับลองดูในโพสต์ของคุณอุ๊งอิ๊งหลายๆโพสต์นะครับเราก็จะเห็น
อืม
ภาพปรากฏในหลายๆภาพ นะครับแล้วยิ่งของการเป็นรัฐบาลที่บอกว่า
อืม อืม
ไม่มีการไปแตะต้องมาตรา 112 ใช่ไหมครับ ในตัวนโยบายก็ยังให้คุณค่าของเรื่องของการเทิดทูนสถาบันใช่ไหมครับการยึดมั่นคุณงามความดีคุณธรรมจริยธรรมนะครับความมีวินัยอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นของอนุรักษ์นิยมขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในการเป็นอนุรักษ์นิยมก็ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมแบบเก่านะครับแบบสมัยลุงตู่เป็นนายกหรือแบบรวมไทยสร้างชาติแต่เป็นอนุรักษ์นิยมที่
อืม อา อืม
พยายามจะปรับตัวให้เข้ากับกาลสมัยนะครับมีสีสันในทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อมาตอบโจทย์ปัญหาปากท้องนะครับแต่พื้นความคิดเนี่ยนะครับก็คือเป็นพื้นความคิดอนุรักษ์นิยมเพียงแต่ไม่สุดขั้วเหมือนกับรวมไทยสร้างชาติ
อา
โดยศัพท์สากลเขาจะใช้ว่า neo conservative แต่ถ้าแปลเป็นไทย เอาให้มันดูดีๆก็อาจจะบอกเป็นอนุรักษ์นิยมสายกลางก็ได้ครับพี่เปรียบเทียบกับก้าวไกลนะครับก็จะเจืออยู่2อันก็คือเสรีนิยมนะครับกับสังคมนิยมเพราะก้าวไกลเนี่ยมุ่งเน้นเป็นแนวรัฐสวัสดิการเป็นแบบกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียเพราะนั้นชุดอุดมการณ์เนี่ยนะครับเสรีนิยมกับสังคมนิยมเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ขั้วตรงกันข้ามกับอนุรักษ์นิยมโดยธรรมชาติอยู่แล้วเพียงแต่อนุรักษ์นิยมแบบลุงตู่เนี่ยมันเข้มข้นมันไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์ทางสังคมที่เปลี่ยนไปเพราะนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยมาเสียบยอดนะครับเป็นแกนนำปีกอนุรักษ์นิยมใหม่ซะเลยนะครับ
อืม อือฮึ อืมอืม
เห็นได้ว่าปีกลุงตู่ก็ happy นะครับพรรคเพื่อไทยก็ happy เราก็เห็นได้ว่าก็เป็นรัฐบาลร่วมกัน นะครับเพราะมีศัตรูคนเดียวกันคือพรรคก้าวไกลแล้วก็มีภารกิจร่วมกันก็คือว่าก็ต้อง
อืม อืม
รักษาโครงสร้างนะครับการเมืองการปกครองวัฒนธรรมของประเทศเอาให้มันค่อยๆปรับตัวไม่ใช่ว่าแหมจะไปโค่นล้มอะไรทุกอย่างแบบที่พรรคก้าวไกลเสนอเราก็จะได้เห็นการประนีประนอมนะครับของขั้วอำนาจระหว่างลุงตู่กับขั้วของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่อยู่บนเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าลุงโทนี่อย่าออกมาเพ่นพ่าน
นี่เท่ากับว่าอาจารย์ธนพรกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้จริงน่าจะทำให้รัฐบาล ‘เศรษฐาหนึ่งนี่มีโอกาสที่จะอยู่ครบเทอม4 ปีนี่สูงมากเลยจะกล่าวเช่นนั้นได้ไหม
แน่นอนครับพี่เพราะว่าคำว่า neo conservative มันก็จะไม่ไปแตะต้องนะครับกับสิ่งเดิมๆที่มีอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยก็จะเป็นเสาค้ำประกันให้กับรัฐบาลลุงตู่มา9 ปี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ในเมื่อมีการมาประนีประนอมกันแล้วเนี่ยก็เป็นหลักประกันว่านะครับ โครงสร้างค้ำยันเดิมๆไม่ว่าจะเป็นระบบราชการระบบยุติธรรมนะครับองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยก็จะไม่มองว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่อยู่ในอำนาจขนาดนี้เป็นศัตรู
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเรายกเทียบกับถ้าตอนนี้รัฐบาลเป็นรัฐบาลคุณพิธาเลยครับผมว่าเราจะได้เห็นไม้ค้ำยันเหล่านี้ออกฤทธิ์ออกเดชเยอะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ผมถึงกล้าเรียนว่านี่มันคือการประนีประนอมอำนาจแต่บนพื้นฐานว่าคุณทักษิณอย่าออกมาเพ่นพ่านนะครับ
ในครม.
ใช่ครับพี่
เองก็ต้องไม่ออกฤทธิ์ออกเดชโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการคอร์รัปชัน
ถูกต้อง ถูกต้องพี่ก็พี่หมูถึงเห็นไงฮะว่าสิ่งแรกที่คุณเศรษฐาเนี่ยแกย้ำนักย้ำหนาคือรัฐบาลผมต้องไม่มีซื้อขายตำแหน่งเพราะว่าเอาผมพูดตรงๆนะคุณเศรษฐาก็รู้ดีว่าบรรดาคนที่มาร่วมครม.เพราะแกเอ่ยปากเองว่าทั้งชีวิตแกก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกก็มีเพราะนั้นเนี่ยไอ้ข่าวลือถึงภูมิหลังต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเศรษฐารู้นะครับว่าพรรคไหนคนไหนมีพฤติกรรมมีคำล่ำลืออย่างไรแกถึงออกมาพูดก่อนว่าเฮ้ยอย่าซื้อขายตำแหน่งนะคำว่าอย่าซื้อขายตำแหน่งก็คือว่าเฮ้ยมึงอย่าโกงกันประเจิดประเจ้ออย่าโกงกันจนแบบลักษณะโครงการจำนำข้าวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาเนี่ยเขาส่งเสียงออกมาตรงๆเลยแต่อย่างไรก็ตามนะพี่ที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับมีเสียงลือกันมากมายเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับกำลังที่จะเช็คบิลข้าราชการที่เป็นพยานในคดีจำนำข้าวของนายกยิ่งลักษณ์นะครับ
อืม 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 อือฮึอืม โอ้อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับข้าราชการกำลังจับตาดูอยู่นะครับว่าทราบมาว่าอาจจะมีคำสั่งโยกย้ายข้าราชการหลายคนนะครับที่เป็นพยานสำคัญในคดีจำนำข้าวนะครับซึ่งถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับก็จะกระทบกระเทือนต่อความเชื่อมั่นศรัทธาของคุณเศรษฐาทันทีเหมือนกันเพราะว่าข้าราชการเหล่านี้เนี่ยคือคนซึ่งจับคนโกงมาลงโทษ
อืม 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 ครับ
พอพรรคเพื่อไทยเข้ามาแล้วไปเช็คบิลเขาเนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่คุณเศรษฐาประกาศว่าอย่าโกงนะอย่าซื้อตำแหน่งนะมันจะเกิดความเสื่อมศรัทธาทันทีเช่นเดียวกันครับ
นี่จะเป็นเรื่องสำคัญถ้าหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้แล้ว2เรื่องนี้1ก็คือหลุดพ้นจากเรื่องลุงโทนี่2 ก็คือเรื่องการคอร์รัปชัน
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้รัฐบาล เศรษฐานี่อยู่ยาว4ปีและอาจจะ8ปีเลยหรือเปล่าสมัยต่อไปอ่ะ
ผมมั่นใจว่าอยู่ได้แน่ๆ4 ปีนะครับแต่ส่วนว่าจะ 8 ปีหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่จะชื่ออุ๊งอิ๊งหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านท่านลาออกแล้วใช่ไหมครับถ้าจะสู้พรรคก้าวไกลได้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจำเป็นต้องมี
อืม อืม อืม
FC เพิ่มขึ้นซึ่งจากการสำรวจนิด้าโพลนะครับตอนแคนดิเดตนายกเนี่ยเราก็จะพบว่ากลุ่มที่ไม่เคยใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยเนี่ยเวลาพูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งถึง
อืม
80% ถ้าพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะสู้พรรคก้าวไกลได้อย่างสมน้ำสมเนื้อในการเลือกตั้งรอบหน้าในฐานะตัวเองเป็นตัวแทนปีก neo-conservative เนี่ย มีทางเดียวครับต้องเอาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครับ แล้วถ้าไม่ใช่ชื่อคุณอุ๊งอิ๊งนะครับก็จะไม่สามารถที่จะสั่งการรัฐบาลได้พรรคสั่งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า
อืม อืม อืมอืม
นายกรัฐมนตรีกับครม.เนี่ยเขาฟังคุณอุ๊งอิ๊งเพราะคุณอุ๊งอิ๊งเป็นทายาทของลุงโทนี่คุณอุ๊งอิ๊งคือจุดลงตัวครับระหว่างความต้องการของคนรุ่นใหม่นะครับที่อาจจะกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นตัวที่จะประสานผลเขาเรียกว่าขับเคลื่อน
อืม
ลงแทร่การทำงานของรัฐบาลให้อยู่ในร่องในรอยแล้วก็รวดเร็ว